นอนกับยาย ยายเฉยๆไม่ใช่ยายทวดยายเนาะ <chuckles> คุณบึงก็หน้าเขียว <chuckles> ขำนี่แหละแนว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอกินน้ำก่อน ร้อนตีแม่ ทำท่าเหมือนลิงเลย <laughs> <laughs> ลิงไงลิง <laughs> คือดิมันต้องทำให้คือดิมันบึง โอ้เรา นักแสดงอยู่แล้วเนาะ ต้องแสดงให้คือดิ แต่พ่อกับแม่ฟ้าบอกว่า โอเซจ้าจ้าจ้าเออก่อนที่จะอุ้มหลานน่ะน้องฟ้าแต่งงานให้ได้ก่อนเออน้องฟ้าต้องรีบแต่งงานเขาถึงจะมีหลานถ้าฟ้าไม่แต่งงานทันทีมันจะมีหลานได้ไงล่ะ <chuckles> เออก่อนที่จะมีหลานก็ต้องมีสามีก่อนเออเอาอย่าไปข้ามขั้นตอนดิบอกพ่อกับแม่ด้วยอย่าข้ามขั้นตอน ไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะไปอุ้มหลานเลยไม่ได้ต้องหาแฟนให้ไอ้น้องฟ้าก่อนบอกงี้ต้องแต่งงานก่อนบอกงั้น อืมพ่อกับแม่อย่าเพิ่งข้ามขั้นตอนเด้อบอกเขาอย่างนี้ ป๊าด คุณเหมือนกับทุจ้ารอบบ้านเด้อนะครับผม ไปแต่งงานคนอื่นเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะได้ ไปงานแต่งลูกสาวเราสักทีพ่อกับแม่ว่ามันบอก <chuckles> เออนั่นแหละหาให้เจอหาให้เจอ ขอบคุณทุกท่านนะครับคุณเบิงถามหน่อย บ่าวเพชรแขวงคำม่วนบายดีบ่าวสบายดี love love ครับบ่าวเพชรแขวงคำม่วนนะครับผม love love นะครับผมเอาหัวใจไปเลยนะครับผม อ่ามีใครได้ได้เห็นได้ชมโคก่อนเข้ามาในไลฟ์สดผมไหม ขอถามหน่อยว่ามีหรือเปล่า มีไหมครับเจอบ้างไหม มีใครเจอไหมเพราะว่าผมว่าผมเปิดแล้วแต่ว่ามีหรือเปล่าขอขอเช็คขออนุญาตเช็คช่องนิดนึงเนาะ เสียงภาพเป็นไงครับโอเคไหม เช็คช่องเช็คช่องหน่อย ฮัลโหล test ฮัลโหล test บ่าวเพชรสวัสดีครับจากคุณวึงนะครับ จัดไปครับ <chuckles> บ่าวเลิกงานแล้วใช่ไหม น้องบ่าว พี่ตุ้ยแบบนี้ไม่มีโฆษณานะ เอาเหรอ ใช่เหรอ แล้วต้องแนวนอนอย่างเดียวใช่ไหม เหรอ เหรอ อ้าว โอ้ ต้องท่านอนอย่างเดียว ท่ายืนไม่ได้ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวครั้งหน้าไลฟ์แนวนอน เนาะ โอ โอเค นอนอย่างเดียวยืนไม่ได้ โอเค อา ถ้าถนัดนอนก็นอนเอาแล้วกัน ไม่ต้องยืนแล้ว เออ ยืนปวดแข้งปวดขานอนแล้วกัน โอเค จัดไป <chuckles> แจ๋ว <chuckles> อ๋อ โอเค ๆ ได้ ๆ ๆ นี่แหละ มีผู้มีประสบการณ์มาแนะนำแล้ว จะได้รู้ เพราะว่าของเราไม่ได้ ไม่ได้วิ่งเรื่องเวลาแล้วไง เราก็ต้องเอาแนวนอนแล้วนะ เราไม่ต้องไปวิ่งแข่งกับใครแล้ว ใช่ ๆ ๆ เขาชอบแบบนอนไม่ชอบแบบยืนใช่ไหม จัดไป แจ๋วเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดให้เลย <chuckles> อา ชอบท่านอนเดี๋ยวจัดให้ท่านอนนั่นแหละ โอเค ไม่เอาท่ายืน โอเค ปวดขา <chuckles> โอเค ขอบคุณมากครับที่แนะนำ <chuckles> โอเค แจ๋ว ๆ ๆ ๆ แบบนอนเข้าปุ๊บติดปั๊บเลยใช่ไหม โอเค จัดให้ <chuckles> จัดแบบนอน โอเค ๆ ๆ ๆ เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวพรุ่งนี้รู้เรื่อง โอเค ๆ รู้กัน ๆ อืม แหม พี่ยูนี่ชอบท่านอนก็ไม่บอก แหม ให้เรามาเล่นท่าตั้งตั้งนาน แม่ ถ้าอย่างงั้นก็คือ Shorts เนาะ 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 น้องหวึงเนาะ ถ้าทำ Shorts ถ้าทำ Shorts ให้วิ่งให้อะไรเอาแนวตั้งเนาะ ถ้าไลฟ์สดตอนนี้คือเราไม่ได้ ไม่ได้ว่าวิ่งเรื่องเวลาเนาะ เราก็คือ เล่นท่านอนไป โอเค รู้เรื่องทีนี้ โอเค ๆ ถ้า ถ้าไลฟ์สดในแนวนอนแล้วก็ อ่า จบเลย <chuckles>